ตอนพาร์ต่อไปกันนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาถึงเวลาที่เราจะต้องเอาคืนในทีมที่มันบางอาจทำกับพวกเราไว้นะครับทีมไหนบุกผมบ่อยๆผมเอาคืนแน่นอนครับแต่ลำดับแรกเราต้องกำจัดทีมที่มันใกล้ๆพวกเราไปก่อนเพื่อมาให้มันเป็นเส้นหนามต่อพวกเรานะครับ Construction complete. It is day of judgment. Unit lost and is at hand. Building. Our base is under attack. Repairing. Construction complete. Gear report. Building. Our base is oh, under fire. attack. หลบด้านหลังไปก่อนเตรียมขโมยตังหาทุนไปเรื่อย Construction options. Building. ตอนนี้กองทัพไปซึ่มผมพร้อมแล้วนะครับเอาเราจะล่อสานสีชมพูกันก่อนเลยโอเคอยู่ใกล้เราที่สุดแล้วก็ทำความเดืดร้อนนวกเราอยู่บ่อยๆนะครับจากนั้นเรากำจัดไปหนึ่งฐานมันจะช่วยนี่เราได้เยอะเลย อ,อ,อ่าน,น,น,นะครับเราจะทำการตีสีสมพนกันเลยเมื่อกี้เราต้นเงินเสร็จแล้วมึงมันมีเงินเหลือให้กูแล้วกูล่อมึงเลยได้เดินกองทัพติดซึ่งของเรานะครับ

เนี่ยนะครับถึงจะเหลือตอนนี้ผมโดนทำลายไปจนเหลือแค่นี้แต่ก็สามารถทำลายก็ตามตรงนะครับคือพันธมิตรถ้าเกิดจะเล่นในฝ่ายพันธมิตรก็ถ้าจะให้ทำลายฐานได้ดีที่สุดก็ต้องใช้รถไซิซซมนั่แหละครับ <Unit> ไม่เป็นไรเดี๋ยวสร้างมาใหม่ได้อ่ามึงทำลายได้ทำลายไปไปสร้างมาเพิ่มต่อครับ,บนึ่ง <c oughs> อันนี้พลาดจริงครับเอาไปน้อยแล้วแบบว่าไม่ป้องกันเลย Construction complete. Unit ready. Unit ready. Building. Unit lost. Unit ready. Construction complete. Building. Unit ready. Primary building selected. Unit ready. Construction complete. นะครับเราก็จะเตรียมขโมยเงินเพื่อตอกย้ำชัยชนะกับมันอีกหนึ่งครั้งนะครับเตรียมป้นเงินสีส้มก่อนแล้วกันตอนนี้เอาเงินมาทำทุนก่อนแล้วจมตีชาวบ้านต่อ Unit ready. Operation. Yes, climbing. Unit ready. Building Oh come on, hang on. Our base is under attack. Cannot deploy here. Unit ready. Repairing. Building. What is the mission? Do you have a ready? Construction complete. Unit ready. Building. Commander? Our base is under attack. Unit lost. Construction complete. Unit ready. Repairing. Building. Unit ready. Unit ready. Unit ready. Construction complete. Unit ready. Unit ready. Repairing. So Unit ready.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  Commander? Unit ready. Unit one. Unit ready. Do you hear Unit it ready. Area. Ready. I have Unit ready? do Ready. have Ready. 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 อ่านะครับปซึมอ่ครับมึงพร้อมแล้วรอบนี้ไม่พลาดแน่นอนล้องปิดพัดเด็ดศึกสีชมพูให้ได้นะครับของเกาหลี้นะครับต้องพันเด็ดศึกให้ได้แน่นอนนะครับ อ่นนะครับก็พอดีสูตรเดิขมขโมยตัง

Unit lost. Panels charged. Position Readjusting Re stabilizers. Readjusting stabilizers. Command Unit lost. Disguise checking. Operation underway. Unit Unit clear ready. of reporting. Unit lost. ต่อไปเราก็จะพาเด็ดสึกเยอรมันสีเขียวไปทีเดียวเลยนะครับจะได้จบจบมาสู้เหรอสู้เหรอมา promoted unit walk. unit ready unit promoted wow. oh, unit promoted unit ready unit promoted unit promoted unit promoted unit, promoted. unit, promoted. unit, promoted. unit ready <Light> อ่าหรับตอนนี้นะครับทัพผมก็ตีแตกไปแล้วนะครับสองทัพก็คือสีชมพูเกาหลีใต้แล้วก็สีเขียวเยอรมันนะครับเดี๋ยวพักสักครู่นึงเดี๋ยวเจอในพัทต่อไปนะครับ